ณร้านส้มตำ
นี่แหละ ร้านที่ยายเพนพามากินประจำ ที่นี่แหละเธอสองคนไม่เคยกินมาก่อนไง
โห วิวสวยมากเลยค่ะ
ใช่ใช่ใช่บรรยากาศร้านก็ดีมากเลยอะแบบนี้ต้องมากินบ่อยๆซะแล้ว
เอาเอามัวแต่ชื่นชมกันเข้าไป ว่าแต่มีใครจะเอาอะไรบ้างไหม จะได้สั่งที่เดียว
พี่แพรจะเอาอะไรไหมคะ เดี๋ยวจะได้ให้ยายเพนสั่งทีเดียว
พี่เอาตำไทยแล้วกัน
ถามแต่พี่สาวตัวเองแล้วเธอละแพ้จะเอาหยัง
พี่แพรกินอะไร น้องอย่างฉันก็ต้องกินแบบนั้นแหละ เราชอบกินอะไรที่มันเหมือนๆกันนั่นแหละ
เออจริง ๆ แล้วโอกับเออล่ะ เอาเอาไหล
ผมเอาตำปูปลาร้าครับ
เหมือนกันครับ
โอเคจ้างงั้นสั่งเลยนะ แม่ค้าแม่ค้าคะ เอาตำไทยสามตำปูปลาร้าสองนะคะ
ได้จ้า สักครู่เนอะ
แม่ค้าคนนี้เขามาเปิดร้านอยู่ที่เนี่ยแหละ แถวแถวบ้านเช่าที่ที่โอกับเอมาพักกันน่ะ แม่ค้าคนนี้เขามาจากประเทศลาว มาทำงานอยู่ที่เมืองไทย หลานชายของเขาน่ะเป็นเกย์แต่แม่ค้าคนนี้เขาก็ไม่เคยรังเกียจนะ ไม่ว่าลูกตัวเองจะเป็นเกย์หรือเป็นอะไรก็ตาม
นับว่าหลานชายคนนี้โชคดีนะ ที่มีป้าหรือญาติพี่น้องคอยเข้าใจ เออนี่ คิดถึงวันที่ป้าอิ่มมาบ้านเราสองคนพี่น้อง แล้วขยะขยะไม่หายเลยอะ
ถึงขนาดนั่นเลยหอ นี่ใช่ไหม ถึงทำให้โอกับเอ ถึงหนีออกจากบ้านได้นะ มันเกิดอะไรขึ้นหรอแพร พอจะเล่าให้ฟังได้ไหม
สิบ นาทีต่อมา
มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าส้มตำไก่ย่างแซ่บๆทานให้อร่อยนะคะคุณลูกค้า
ขอบคุณค่ะแม่ค้า มาพวกเรามากินกันดีกว่า ส้มตำมาพอดียังไม่ทันเล่าจบกัน ทีนี้เธอเล่าให้ฉันฟังสักทีสิแพร ว่าเรียกมันเป็นยังไง เกิดอะไรขึ้นกับที่บ้าน ถึงเธอแล้วก็บ้านของโอกับเอ
แล้วแพรก็เล่าเรื่องทุกอย่างให้เพนฟัง ประกอบกับเรื่องของโอกับเอที่ได้ยินมา
เรื่องก็เป็นแบบนี้นั่นเอง ไม่แปลกหรอก พี่สองคนนั้นจะโดนหนีออกมาจากบ้าน อยู่บ้านเช่าหลังนี้ให้มีความสุขเถอะนะ มีอะไรบอกพี่ พี่จะได้บอกคุณป้าพรพิไลให้
ขอบคุณครับพี่เพน ขอบคุณแค่สองคนด้วยนะ ถ้าไม่ได้พวกแก ฉันก็ไม่รู้ว่าจะไปหาบ้านเช่าที่ไหน
ฉันก็เหมือนกัน ขอบใจพวกแกมากนะ แพ้แพร
ไม่เป็นไร พวกเราสองคนน่ะยินดีนะ ที่จะช่วยเหลือเธอเอออิ่มมากเลยวันนี้ โคตรแบบอร่อยสุดๆเลยล่ะ
ใช่ใช่ใช่ ไม่เคยกินอะไรที่อร่อยอย่างนี้มาก่อนเลยนะ เพิ่งรู้นะเนี่ย ว่าบ้านเช่าของป้าพรมีร้านส้มตำอยู่ ขอบใจมากนะเพนที่พาพวกเรามาเลี้ยงส้มตำไก่ย่างที่นี่
ไม่เป็นไร ไม่ใช่เพียงแต่ร้านส้มตำเท่านั้นนะที่มีขาย ร้านอาหารก็มีขายติดๆกันอยู่ แล้วก็รวมถึงร้านขายขนมด้วย โอกับเอก็สามารถสั่งอาหารที่ใกล้ๆบ้านเช่าได้เหมือนกัน เอาละ อิ่มกันแล้วใช่ไหม ถ้าอิ่มกันแล้วก็เดี๋ยวให้แม่ค้าคิดเงินเลยนะ จะได้พาสองคนนี้กลับบ้าน เออ ว่าแต่แพรกับพี่แพรเถอะ วันหยุดเสาร์อาทิตย์แบบเนี้ยจะไปไหนหรือเปล่า ถ้าไม่ไปก็อยู่บ้านเราก่อนจะได้นะ เพราะว่ามันเป็นตอนกลางวันหรือตอนเที่ยงอยู่เลย
ฉันน่ะไม่ไปไหนหรอก แต่พี่แพรนะสิ ไม่รู้จะไปออกเดทกับพี่พิมพ์ต่อตอนบ่ายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
ยายน้องบ้า พูดอะไรอย่างนั้นเล่า ว่าแต่พี่ตัวเธอเองเธอมีหรือเปล่า เออ หรือว่ามีแต่ไม่เปิดเผยตัวนะจ๊ะ
ว่าไม่ได้สิจ๊ะพี่ มีอยู่แต่ว่ายังไม่เปิดเผยตัวอย่างที่ว่านั่นแหละ เอาไว้ให้มั่นใจก่อน แล้วแพรจะพาไปให้พี่รู้จัก
เอาเอาเอาถ้าพร้อมที่จะกลับกันแล้ว เดี๋ยวคิดเงินเลยนะ แม่ค้าคะคิดตังค์ด้วยค่ะ
ทั้งหมด ร้อยยี่สิบ ค่ะ
นี่ค่ะปะพวกเรากลับไปบ้านเช่ากันเถอะ
ที่บ้านมิสเตอร์เอเย่น
พ่อคะ เย็นนี้ไม่ไปไหนหรอคะ
ก็ว่าจะไปอยู่เหมือนกัน ว่าแต่ลิลลี่เธออะลูกจะไปไหนหรือเปล่า
ลิลลี่ก็ว่าจะไปเที่ยวเดินเล่นในตลาดเหมือนเคยนั่นแหละค่ะ พ่อจะฝากซื้อของในตลาดหรือเปล่าคะ
ตามสบายเลยลูก พ่อจะไปดูที่ดินแถวนี้สักหน่อย หนูจะซื้ออะไรก็ตามสบายเลย ไม่ต้องห่วงพ่อ
โอเคค่ะพ่อ ถ้างั้นลิลลี่ขอตัวอาบน้ำก่อนนะคะพ่อ ป่านนี้แล้วคุณแพลนอยู่ที่ไหนอยู่กับใครนะ จะโทรไปหาเขาดีไหมนะ เออ หรือว่าจะรอให้เขากลับมาบ้านดี โทรไปไหนดีกว่า
ฮัลโหล ว่าไงลิลลี่ คิดถึงฉันหรอ ถึงโทรมาหาน่ะ
สวัสดีค่ะ คุณแพลน ตอนนี้คุณอยู่ที่ไหนคะ ฉันอยากเจอคุณจังเลย
ฉันอยู่บ้านเพื่อนน่ะ กำลังนั่งคุยกันอยู่ จะมาไหมล่ะ เดี๋ยวฉันส่ง location ให้
ได้สิคุณแพลน เดี๋ยวฉันตามไปเจอกันที่บ้านของคุณเพื่อนคุณนะ
โอเค หวังว่าคุณจะมาบ้านเพื่อนฉันถูกนะ แค่นี้ก่อนนะ ไว้เจอกัน
ตัดฉากมาที่บ้านของเพง
เมื่อกี้นี่ใครโทรมาเหรือแก
อ๋อ
คนที่ไปเจอตลาดเมื่อคืนนี้ หลังจากที่ออกมาจากบ้านของเพนไง เดี๋ยวอีกสักพักก็จะได้เจอกันแล้วล่ะ
แสดงว่าคนคนนี้ต้องสำคัญมากเลยใช่ไหมแพร มีหน้าเล่าถึงได้จบสอนเอาไว้ไม่ให้ไผรู้ ฮ่าฮ่าฮ่า
เฮ้ยเฮ้ยอย่ามาแซวกันแบบนี้สิ ฉันก็เขินไปเหมือนกันนะโว้ย นั่นไง มาแล้ว เดี๋ยวฉันไปเปิดประตูก่อนนะ
พอเขามาก็ไปเปิดประตูต้อนรับใหญ่เลยนะ แสดงว่าคนคนนี้น่าจะพิเศษหน่อยแหละ
ลิลลี่ ฉันนึกว่าจะไม่มาซะอีก มามา เข้านอนในบ้านก่อน
ขอบคุณค่ะคุณแพร นี่บ้านเพื่อนคุณเหรอคะ น่าอยู่จัง
ใช่ เดี๋ยวอีกไม่นานเธอก็จะได้รู้จักเพื่อนฉันแล้ว เข้าไปในบ้านกันเถอะ
เพน ฉันมาแล้ว นี่ลิลลี่ คนที่ฉันเคยเล่าให้ฟังน่ะ เธอเป็นคนอังกฤษ แต่ทำงานที่เมืองไทย
สวัสดีค่ะ คุณลิลลี่ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ
เช่นกันค่ะ คุณเพน
แพรอยู่คุยกับคุณลิลลี่ไปก่อนนะ ฉันจะไปเอาเครื่องดื่มมาเสิร์ฟให้คุณลิลลี่ก่อน
โอเคจ้า
บ้านคุณเพนน่าอยู่จังนะคะ บรรยากาศก็ดี
ใช่ค่ะ ข้างบ้านมีร้านขายขนม ซึ่งเป็นร้านขายขนมของแม่เพน
น้ำค่ะ คุณลี
ขอบคุณค่ะ คุณเทน
ไหนๆ ฉันก็ว่างแล้ว ฉันจะพาเธอไปสำรวจหมู่บ้าน เธอเคยไปยัง
ยังเลยค่ะ คุณแพร ก็เดินอยู่ในตลาดนั่นแหละ เพราะยังไม่มีใครเป็นไกด์นำเที่ยว
ถ้างั้น ฉันจะพาเธอไปสำรวจเอง เพนล่ะ จะไปด้วยกันไหม
ไม่ดีกว่า แกไปกับคุณลิลลี่เลย ฉันอยากให้แกใช้เวลาอยู่กับคุณลิลลี่ให้นานที่สุด
ตามใจ เราไปกันเถอะลิลลี่
ตัดฉากมาที่บ้านอิเมอร์
อืม ยังไม่จบแค่นี้หรอกนะ ฉันจะต้องเอาหนูแพรกับหนูแพลมาเป็นสะใภ้ให้ได้ แม้จะต้องใช้วิธีบังคับลูกโดยการวางยานอนหลับก็ตาม แต่จะใช้วิธีไหนดีล่ะ ทางโน้นก็ใจแข็งเหลือเกิน ยิ่งอีแพ้อรุณด้วยแล้ว ยิ่งยากเข้าไปใหญ่ อ้อ คิดออกแล้ว เราเข้าไปอ้อนวอนขอมันพาตัวหนูแพรกับหนูแพรมาที่บ้าน บอกว่าเหงา อยากชวนเด็กทั้งสองมากินข้าว แค่นี้ก็เสร็จเราแล้ว
ไม่กี่นาทีต่อมาที่บ้านของแพรอรุณ แม่ของแพรกับแพร
นี่ก็บ่ายสามแล้ว ลูกๆก็ยังไม่กลับมาเลย นั่น รถของนางอิ่มนี่ มันจะมาไม้ไหนนะ ชักกลัวซะแล้วสิ เพราะคนอย่างมันเวลาอยากได้ลูกเราเป็นสะใภ้มันจะทำทุกอย่างเพื่อให้ลูกของมันแต่งงานกับลูกๆของเรา สงสัยจะต้องขายบ้านและย้ายไปอยู่ที่อื่นซะแล้ว อีอิ่ม มึงอย่าคิดนะ ว่าจะใช้วิธีสกปรก บังคับให้ลูกๆของมึงแต่งงานกับลูกๆของกู กูจะขัดขวางให้ถึงที่สุด สวัสดีจ้า พี่แพรทำอะไรอยู่เหรอจ๊ะพี่
กองไว้ตรงนั้นแหละ ฉันไม่ได้ทำอะไร นี่ข้ารู้นะว่าเอ็งคิดอะไร ข้าให้เอ็งเลิกล้มความคิดนี้ไปนานแล้วไม่ใช่หรอ
พี่แพรจ๊ะ ฉันเหงา เหงามากเลย ลูกฉันก็ย้ายออกไปแล้ว
สมควรละ นี่คงจะกดดันพวกลูกๆมากไปสินะ พวกเขาถึงได้หนีไปน่ะ น่าสมเพช
ฉันขอให้ลูกของพี่ไปกินข้าวที่บ้านฉันได้ไหม
ฮ่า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 นี่คงจะเตรียมแผนการสกปรกมาเรียบร้อยแล้วสินะ นี่อิม ฟังให้ดีนะ แผนการสกปรกน่ะ ใครๆก็ทำได้ แต่อย่ามาใช้กับฉันสามแม่ลูก จำไว้
รู้ทันจริงนะอีแพรอรุณ
กลับไปได้แล้วนางอิ่ม ข้าจะพักผ่อน หรือจะให้ข้าโทรแจ้งตำรวจเองถึงจะยอมกลับไป
จ้าพี่ ฉันจะกลับเดี๋ยวนี้แล้วจ้า
ไปได้สักที รำคาญ ไปเดินเล่นในสวนดีกว่า
เวลาห้าโมงเย็นของวันเดียวกันทางฝั่งของแพรกับลิลลี่
วันนี้สนุกมากเลยค่ะทุนแพร ลิลลี่ไม่เคยได้รับอะไรดีๆ มาก่อนเลย
ฉันดีใจที่เห็นเธอมีความสุข เอ่อ ลิลี่ ฉันมีอะไรจะบอก คือ ฉัน ฉัน
พูดมาเลยค่ะ ฉันยินดีรับฟัง
เธอแน่ใจนะลิลลี่ ว่าถ้าฉันพูดอะไรออกไปแล้ว เธอจะไม่เสียใจน่ะ
แน่ใจค่ะ
ฉันรัก เธอ
คุณแพร นี่คุณแพรพูดจริงเหรอคะ
จริงเป็นแฟนกับฉันนะ
ค่ะ ฉันยินดีเป็นแฟนกับคุณ
งั้นเดี๋ยวเราถ่ายรูปคู่กันก่อน แล้วค่อยกลับบ้านนะ
ตกลงค่ะ
หนึ่งชั่วโมงต่อมาที่บ้านของเพน
พี่เพน เพื่อนพี่กลับมาแล้วล่ะครับ
กลับไปตั้งนานแล้ว น่าจะสำเร็จหมู่บ้านกับเพื่อนอีกคนนึง แล้วก็เลยกลับไปบ้านเลย เธอถามพี่ทำไมหรอ
เปล่าหรอกครับ ผมก็แค่ถามเฉยๆ แต่นี่พี่ได้อ่านโซเชียลบ้างหรือเปล่า
ยังไม่รู้เลยยังไม่ได้ดูยังไม่ได้ตามอะไรเลย ช่วงนี้ติดงานนะเธอมีอะไรหรอ
ตอนนี้เพื่อนพี่โพสต์รูปถ่ายคู่กับใครก็ไม่รู้เนี่ย พี่ดูเอาเองแล้วกัน ผมเห็นแล้วอดอิจฉาไม่ได้
เธอจะไปอิจฉาเขาทำไม ที่เธอมาพูดเหน็บเนินต้องการอะไรกันแน่ฮะ บอกมาเดี๋ยวนี้ตะพล
แหมเพื่อนพี่นะแตะบ่ได้เลยเด้ ผมอยากมีเรื่องให้พี่ซอยหน่อยนะ พี่ซอยผมได้ไหม คือผมชอบพี่โอ แต่บ่ฮู้ว่าผมจะจีบพี่โอเขายังไงดี
พ่อเอ้ย ไอ้น้องบ้า เรื่องแค่นี้ตัวเองจีบเองก็ไม่ได้ ยังต้องมาให้ช่วย ตบกระบาลสักทีดีไหมไอ้น้องบ้า เรื่องจีบผู้ชายด้วยกันแค่นี้ยังต้องให้พี่ช่วยอีก พี่ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วว่ะ ไอ้บ้า เดี๋ยวพี่จะช่วยก็แล้วกัน แต่พี่จะไม่บอกหรอกนะ ว่ามีคนฝากจีบ ไม่เอ่ยชื่อแกด้วย แต่ที่เหลือเธอต้องช่วยตัวเองนะ โอเค
แค่นี้ก็ทำเป็นจริงจังไปได้นะพี่ของผม โอเค โอเค ที่เหลือจัดการเอง แต่พี่แค่เป็นสะพานให้ผมแค่นี้ก็พอแล้ว
เออเออเดี๋ยวสิช่วยให้ป้าป้าป้าไปท่านกับข้าวกินกันดีกว่า เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่กลับมาจะดูมีกับข้าวกินกันไปเลยไป